ท้องถิ่นบอกเฮ้ยบ้านกูพิบัติแล้ว ประกาศฉุกเฉินสักทีสิ แต่บางทีผู้ว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงบอกเฮ้ยรอก่อน เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวมันกระทบอันนั้นเดี๋ยวมันกระทบอันนี้ในกระบวนการจัดการภัยพิบัติ ท้องถิ่นมีเสียงเบามากโดยเฉพาะในกระบวนการต้นทางของการจัดการภัยพิบัติ planning ทำเรื่องข้อมูลทำเรื่องระบบเตือนภัย ท้องถิ่นแทบไม่มีเสียงอะไรเลย ท้องถิ่นจะถูกขีดเส้นหรือรับรู้โดยปริยายผมก็ไม่ทราบนะว่าเฮ้ยมึงอ่ะแค่ด่านหน้ารอให้เกิดเหตุก่อนแล้วมึงค่อยไป ระดมสรรพกำลังแล้วกันค่อยจัดการปัญหาอย่างเคสทางภาคใต้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าอุตุก็แจ้งนะแต่อุตุไม่ได้บอกว่าน้ำฝนมันจะห้าหกร้อยมิล ประสบการณ์คือร้อยมิลกรุงเทพนี่ก็แย่แล้วใช่ไหมเขาเจอห้าหกร้อยมิลตอนนี้สามวันเนี่ยก็ก็วิกฤตอุตุบอกฝนตกหนักแต่ไม่ได้บอกว่าหนักขนาดไหนทำให้ประเมินสถานการณ์ไม่ถูกไม่ได้เตรียมรับมือว่ามันจะรุนแรงขนาดเนี้ย งบฉุกเฉินที่มีในแต่ละจังหวัดผมถ้าจำตัวเลขไม่ผิดห้าสิบล้านเนี่ย เบิกมาใช้ไม่ได้นะสตางค์มีแต่ใช้ไม่ได้นะมันแปลกไหมประเทศไทยผมว่ามัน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 มีปัญหาที่โครงสร้างแล้วล่ะถ้าท้องถิ่นจะลงทุนกับระบบป้องกันภัย เตือนภัยล่วงหน้าที่มันยังไม่เกิดถูกท้วงทันทีเลย เขาไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้เขาบอกได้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 ลงทุนไป แต่ลงทุนไปอ่ะคุ้มป่ะ มันจะเกิดเหตุกี่ครั้ง บางทีหลักคิดเรื่องความคุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์กับภัยพิบัติมันแลกกันไม่ได้นะผมคิดอย่างนั้นนะ บางทีมันจำเป็นต้องลงทุน แม้ว่าลงทุนไปแล้วจะไม่ได้ใช้ ยังดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่ไม่มีของ ถ้าผมสรุปฟันธงก็คือโครงสร้างนี่แหละ โครงสร้างนี่แหละหนึ่งในสาเหตุ ที่ทำให้การจัดการภัยพิบัติในระดับท้องถิ่นเนี่ยมันมันไม่ทะลุ อุปสรรคอาจจะเกิดตั้งแต่เราพูดถึงวงจรจัดการภัยพิบัติเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมการการป้องกันการเตือนภัยเนี่ยมันก็มีอุปสรรคนะครับซึ่งเดี๋ยวจะฉายภาพอย่างเร็วๆให้ดูนะครับรวมถึงเหตุเกิดเฉพาะหน้าโครงสร้างที่เป็นอยู่มันก็ไม่เอื้อนะไม่เอื้อเท่าไหร่ แล้วก็พอเหตุผ่านพ้นไปแล้วฟื้นฟูเยียวยาเนี่ย โครงสร้างเนี่ยก็สร้างเงื่อนไขเยอะมากนะครับฉะนั้นในโจทย์ที่ผมอยากจะฉายภาพให้ดูแล้วก็จะมีข้อเสนอ แบบฉีกแนวหน่อย ไว้ตอนท้ายนะครับสั้นๆก็จะมองในในเลเวลที่เป็นผมอาจจะใช้คำว่าเป็นภัยพิบัติในระดับภูมิภาค หรือระดับจังหวัดหรือระดับท้องถิ่น ยังไม่ใช่ national disaster นะครับเพราะว่าถ้าถ้าโครงสร้างที่เป็น national จริงๆอย่างโควิดนู่นนี่เนี่ยมันจะต้องการ framework อีกแบบหนึ่งผมอาจจะขออนุญาตมองในเลเวลที่เป็นพื้นที่นิดหนึ่งนะครับ ถามว่าอุปสรรคมีอะไรบ้างผมผมมองเรื่องโครงสร้างที่มันสร้างคอขวดมีอยู่สามเรื่องที่สำคัญนะครับก็ไปง่ายๆอำนาจหน้าที่ การกลไกการบริหารจัดการแล้วก็เรื่องทรัพยากรที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องภัยพิบัตินะครับ ถามว่าวันนี้เรื่องเรื่องภัยพิบัติเนี่ยโอ้มันมีโครงสร้างใหญ่ของประเทศอยู่มีตั้งแต่กฎหมายพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนู่นนี่นะครับก็วางโครงสร้างแบบแนวดิ่งเยอะมากเลย จนผมรู้สึกว่าพื้นที่เนี่ย พื้นที่ก็คือท้องถิ่นเนี่ยหรือแม้กระทั่งภาคประชาสังคมเนี่ย ไม่ไม่มี ที่เล่น หรืออำนาจเต็มของตัวเอง ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับถามว่าเรามีพรบตัวใหญ่พรบป้องกันเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มีกรมด้วยนะหนึ่งหนึ่งกรมที่ดูแลเรื่องนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าเวลาที่เราพูดเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ใครกันแน่คือตัวจริงที่รู้เรื่องนี้ ผมผมมองว่าก็ก็ต้องด่านหน้า ก็ต้องด่านหน้าเนี่ย รู้ และบางทีรู้ล่วงหน้าด้วย แต่ว่าข้อมูลถูกต้องไม่ถูกต้องสำหรับเตรียมการรับมือก็เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าบางทีมันก็ไม่แม่นนะครับอย่างเคสทางภาคใต้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าอุตุก็แจ้งนะ แต่อุตุไม่ได้บอกว่าน้ำฝนมันจะห้าหกร้อยมิล ประสบการณ์คือร้อยมิลกรุงเทพนี่ก็แย่แล้วใช่ไหมเขาเจอห้าหกร้อยมิลตอนนี้สามวันเนี่ยก็ก็วิกฤตอุตุบอกฝนตกหนักแต่ไม่ได้บอกว่าหนักขนาดไหนทำให้ประเมินสถานการณ์ไม่ถูกไม่ได้เตรียมรับมือว่ามันจะรุนแรงขนาดเนี้ย นะครับคำถามก็คือมันก็กลับมาที่โจทย์ใหญ่เรื่องอำนาจหน้าที่ตรงนี้ตกลงใครกันแน่ ระบบปัจจุบันเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็คือวางเอาไว้ว่าส่วนกลางเนี่ยทำเรื่อง planning ทั้งหมดเลยทำเรื่องยุทธศาสตร์ เป็นภาพใหญ่เลยของประเทศแล้วก็ถอดลงไปจะตามภูมิภาคจะตามโซนจะตามลุ่มน้ำมันมีกฎหมายพูดเรื่องนี้เยอะนะครับ แต่พอไปถึงระดับพื้นที่จริงๆที่เป็นตัวท้องถิ่นก็ดีภาคชุมชนก็ดีเนี่ย แทบจะไม่ได้มีเวทีให้ตัวเองออกเสียงเท่าไหร่ มีแต่เวทีเป็นผู้เล่นตามบทที่ส่วนกลางเขียนให้ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาเราพูดนิยามภัยพิบัติอันนี้ปัญหาเทคนิคกฎหมายเลยนะ ผมก็ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นเขาบอกอะไรกันแน่ที่เรียกภัยพิบัติ วันดีคืนดีก็จะมีนักบัญชีนักกฎหมายไปบอกว่าอ๋อภัยพิบัติเหรอ ภัยอะไรก็ตามที่ทำให้เดือดร้อนตั้งแต่บ้านสองหลังขึ้นไป ภัยพิบัติ ฉะนั้นพูดง่ายๆนะฮะใครบ้านไฟไหม้ ไม่หลังเดียวไม่เป็นภัยพิบัติ แต่รอสักนิดนึงให้มันลามไปบ้านข้างๆ จะเป็นภัยพิบัติสาธารณะ พอเข้านิยามปุ๊บนะโอ้โหมันมีกลไกมารองรับเลย แต่คนที่ชี้ เฮ้ยนี่เข้าเหตุภัยพิบัติรุนแรงหรือยังเนี่ย ท้องถิ่นไม่ได้มีอำนาจเต็มนะ ต้องรอให้เช่นผู้ว่าบ้างนายอำเภอบ้างแล้วแต่เลเวลของมันนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นเลยว่าอำนาจ ที่ท้องถิ่นมีสำหรับการจัดการภัยพิบัติเนี่ยมีอะไรที่จำกัดมากจำกัดมาก และถ้ามองลึกไปอีก ในกระบวนการจัดการภัยพิบัติ ท้องถิ่นมีเสียงเบามากโดยเฉพาะในกระบวนการต้นทางของการจัดการภัยพิบัติ planning ทำเรื่องข้อมูลทำเรื่องระบบเตือนภัย ท้องถิ่นแทบไม่มีเสียงอะไรเลย ท้องถิ่นจะถูกขีดเส้นหรือรับรู้โดยปริยายผมก็ไม่ทราบนะว่าเฮ้ยมึงอ่ะแค่ด่านหน้ารอให้เกิดเหตุก่อนแล้วมึงค่อยไประดมสรรพกำลังแล้วกันค่อยจัดการปัญหาก็กลายเป็นว่าความตื่นตัวความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของข้อมูลระบบ ระบบการเตือนภัยระบบการซักซ้อมซ้อมแผนเนี่ยมันอ่อนลงไปมากอันนี้ผมคิดว่ามันเกิดจากโครงสร้างอันที่หนึ่งที่มาจากเรื่องอำนาจหน้าที่นะครับ รวมไปถึง ประเด็นที่เป็นอีกอีก pain point หนึ่งเลยของประเด็นเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ก็คือ ภัยพิบัติทุกท่านทราบ มันไม่เลือก พรมแดนนะ ข้ามพรมแดน ข้ามเขตการปกครอง แต่กฎหมายจัดการภัยพิบัติมันเลือกว่าใครเป็นผู้เล่น ถ้าเป็นท้องถิ่นต้องขีดเส้นว่าทำได้ในเขตไหนของตัวเอง พอนอกเขตปุ๊บไม่กล้าละไม่กล้าออก ผมว่าปัญหานี้เป็นเป็น pain point สำคัญเลยที่ทำให้การ เขาเรียกความตื่นตัวการสร้างระบบประสานการบูรณาการระหว่างท้องถิ่นด้วยกันเนี่ย ไม่ค่อยออกนอกกรอบซึ่งมันถามว่าไม่ออกนอกกรอบผิดไหม ปัญหาปกติบริการสาธารณะคงไม่เป็นอะไร แต่อย่างที่บอกอะลักษณะปัญหาของภัยพิบัติมันไม่ใช่ จำกัดเขตแดนปกครองอะ ฉะนั้นมันเหมือนกับระบบจัดการเรื่องอำนาจหน้าที่เนี่ยมันถูกขีดด้วยเขตการปกครองแต่ลักษณะของปัญหามันเกินกว่านั้นอะ มันทำให้เกิดความไม่ลงรอยกัน mis mismatch กันก็ทำให้การจัดการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยลุล่วงผมคิดว่านี่คือปัญหาจริงเลย แล้วถามว่าท้องถิ่นรู้ไหมรู้แต่ทำอะไรได้ไหมทำไม่ได้เพราะมันถูกขีดเส้นอย่างนี้อยู่ภายใต้นิยามของคำว่าการเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่น หน่วยตรวจสอบก็ไปสำทับอีกคนหนึ่งบอกว่าคุณทำได้แต่ในเขตบริการของคุณเท่านั้นมันก็กลายเป็นเดดล็อกที่ทำให้ท้องถิ่นขยับอะไรค่อนข้างยากอันนี้ในเชิงโครงสร้างนะครับ นอกจากนั้น ในกฎหมายปภก็จะพูดไว้ว่าอำนาจจัดการอยู่ที่ใครซึ่งก็แน่นอนมันก็ไล่ลงไปเรื่อยๆตั้งแต่นายกระดับชาติใช่ไหมพอไปถึงจังหวัดก็ผู้ว่าอำเภอก็นายอำเภอนู่นนี่เนี่ยเราก็มอบให้นายกท้องถิ่นเป็นรองเนี่ยรองผู้อำนวยการเนี่ย เจอบ่อยนะผมไม่แน่ใจเชียงรายเจอด้วยไหม ขัดแย้งกันไม่ลงรอยกัน ท้องถิ่นบอกเฮ้ยบ้านกูพิบัติแล้ว ประกาศฉุกเฉินสักทีสิ แต่บางทีผู้ว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงบอกเฮ้ยรอก่อน เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวมันกระทบอันนั้นเดี๋ยวมันกระทบอันนี้เคสนี้ผมผมเข้าใจว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเชียงใหม่ทางภาคเหนือเนี่ย พี เอ็ม เนี่ยเราเจอเจอเจอปรากฏการณ์นี้เยอะเลย ชาวบ้านท้องถิ่นประชาสังคมบอกเดือดร้อนแล้วนะต้องประกาศจะได้มีงบประมาณฉุกเฉินใช่ไหมมารับมือกับ พี เอ็ม ผู้ว่าบอกไม่ได้รอก่อนเดี๋ยวกระทบท่องเที่ยว อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะกลายเป็นว่าพอไม่ประกาศทุกคนก็ชะล่าใจก็ไปเที่ยวไปสูด พี เอ็ม อะไรกันเข้าไปใช่ไหมงบฉุกเฉินที่มีในแต่ละจังหวัดผมถ้าจำตัวเลขไม่ผิดห้าสิบล้านเนี่ย เบิกมาใช้ไม่ได้นะสตางค์มีแต่ใช้ไม่ได้นะมันแปลกไหมประเทศไทยผมว่ามัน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 มีปัญหาที่โครงสร้างแล้วล่ะใจเขาไม่ได้เป็นพื้นที่นะผมไม่รู้เข้าใจถูกไหม รวมไปถึงเชียงรายที่เกิดเรื่องภัยน้ำท่วมระหว่างรัฐมนตรีกับผู้ว่าทราบว่าไม่รู้จริงหรือถูกผู้ว่าก็ไม่อยู่ จริงๆในพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับแต่ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะก็ทราบว่าท่านไปหาภาพถ่ายในภายหลังมาได้ ว่าเขาพบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยทราบว่าไปหาทีหลังนะ <laughs> อันเนี้ยตัวอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งโครงสร้างที่ประเทศไทยเราฝากความหวังเอาไว้เยอะก็คือกลไกภูมิภาค ที่มีน้ำหนักในการจัดการปัญหาระดับพื้นที่ภัยพิบัติคือเรื่องหนึ่งเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแต่ทุกท่านก็คงทราบว่ากลไกภูมิภาคเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่าอ่อนแอมากเลย อ่อนแอมากในเชิงไม่ได้ผมไม่ได้พูดเรื่องความรู้ความสามารถแต่พูดในเชิงระบบมันทำให้คนอ่อนแอ มาหนึ่งปีโดยเฉลี่ยแล้วไปคำถามคือหนึ่งปีรู้อะไร แล้วถ้าพูดตรงๆนะผมพูดได้นะรัฐศาสตร์แบบพวกเราหลายๆคนนั่งอยู่เนี่ยมันเรียนอะไรกันวะ มันก็คงไม่กี่เรื่องอ่ะ แล้วถามว่าเจอภัยพิบัติบางทีไปไม่ถูกนะ ไม่รู้ contour ของแผนที่เงี้ยดูไม่ออกเลยตรงไหนคือทางน้ำอะไรเงี้ย สั่งการผิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับและยิ่งระบบมาทำให้เฮ้ยหกเดือนคุณไปหนึ่งปีคุณไปความรู้ลึกในระดับพื้นที่เราสามารถเป็น single command หรือเป็น commander ตัวจริงที่จะจัดการภัยพิบัติได้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าระบบมันเกื้อหนุนให้เกิดศักยภาพแบบนั้นขึ้นนะครับ กรณีผู้ว่าหมูป่าผมว่ายกเว้น กรณียกเว้น เผอิญไม่ได้จบรัฐศาสตร์ต้องชื่นชมนะ <laughs> เลยรู้เฉพาะ แล้วเป็นคนที่อาจจะ เขาเรียกใส่ใจในพื้นที่ด้วยแล้วก็มี authority บางอย่างที่เป็น single command เลยทำให้จัดการได้ลุล่วงในระยะเวลาที่รวดเร็วแต่นี่ไม่ใช่เคส normal ปกติ ของกลไกภูมิภาคที่ผมมอง ฉะนั้นในประเด็นแรกเนี่ยผมว่ามันมีปัญหานะในเชิงโครงสร้างอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือเรื่อง resource เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เรื่องการเงินการคลังพูดอย่างเร็วๆเลยถ้าท่านดู flow ตรงนี้มันตลกมาก ผมว่าเนี่ย flow ของจริงนะ ภัยพิบัติแต่ละครั้งเนี่ยถามว่ามีการวิเคราะห์ไหมเราต้องมีอุปกรณ์อะไรเครื่องมืออะไรวิเคราะห์เยอะนะฮะ โดยเฉพาะกรมปภทำหน้าที่ตรงนี้นะ set standard เลยนะมีเครื่องไม้เครื่องมือภัยแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่เครื่องมือเหล่านั้นอยู่ตรงไหน คำตอบก็คืออยู่ที่ปภ ก็ดีนิดนึงมันไม่ใช่ปภตรงถนนนครราชสีมา <laughs> เท่านั้นมันก็ยังกระจายไปยังปภภาคจังหวัดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าจังหวัด มันก็เป็น center เป็นโกดังใหญ่ๆ ผมไม่รู้มีท่านใดเคยเห็นภาพบ้างปภถูกน้ำท่วมติดเกาะอุปกรณ์เอาออกไม่ได้ อันนี้เรื่องจริง มันเหมือนกับหลักการนะฮะต้องมานั่งเวทนะแล้วผมว่าต้องนั่งทบทวนด้วยว่า กว่าที่จะเอาเครื่องมือต่างๆเหล่านั้นออกมาใช้ได้เนี่ยไอ้เครื่องมือเนี่ยมันควรจะพูไว้ที่ไหนณวันนี้ระบบก็คือพูไว้ที่สำนักงานภาค อุปกรณ์สำคัญนะ อุปกรณ์สำคัญสำคัญ ขนาดใหญ่อะไรก็ว่าไปเนี่ยพูอยู่ที่สำนักงานภาค แล้วภาคคือมันไม่ใช่ทุกจังหวัด ถูกไหมฮะ แล้วบางทีเนี่ย จากจังหวัดเนี่ยกว่าจะลงไปสู่จุดที่เกิดเหตุมันต้องเดินทางแล้วแล้วแล้วถ้ามันเกิดภัยฉุกเฉินโดยเฉพาะน้ำท่วมเนี่ยการเคลื่อนย้ายมันไม่ง่าย ทำไมมันไม่มันมันไม่ฝังตัวไว้กับพื้นที่ อันนี้ผมว่าเป็นโจทย์ที่ต้องนั่งออกแบบกันว่าเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับรับมือภัยพิบัติ standard มันควรจะมีอะไร แล้วควรจะบริหารจัดการอยู่ตรงไหนเพื่อให้มันเข้าถึงพื้นที่ จัดการเหตุการณ์ฉุกเฉินได้เร็วที่สุดผมว่านี่ยังเป็นคอขวดนะครับรวมไปถึงในแง่ของการจัดซื้อจัดจ้างเท่าที่ผมทราบ ภัยพิบัติมันรุนแรงเยอะขึ้นทุกวันนี้ แต่ regulation ที่เกี่ยวกับเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ที่มีศักยภาพเพียงพอกับการจัดการภัยพิบัติผมว่ามันไม่สอดรับกัน ไม่สอดรับกันนะครับท้องถิ่นอยู่ในจุดที่ทุลักทุเลมาก อย่างเช่นถ้าเรานึกภาพท้องถิ่นเขตเมือง อาคารสูงเยอะอาคารคอนโด สามสิบถึงสี่สิบ ชั้น ถ้าเกิดภัยพิบัติไฟไหม้ ผมว่า มีสองทางเลือกอะ รอ ไฟมาถึงยัง ถ้าไฟมาไม่ถึงก็รอด สองก็คือไฟมาถึงกูทำไงวะกระโดดตึกดีไหม อาจจะรอดมากกว่ารออยู่เฉยๆ เราคาดหวังอยากจะเห็นรถดับเพลิงอาคารสูง ขึ้นไปได้ สามสิบถึงสี่สิบ ชั้นยกขึ้นไปเลยนะ นี่คืออุปสรรคเลยนะในเชิงระเบียบจัดซื้อจัดจ้างไม่ยอมให้ซื้ออุปกรณ์เฉพาะ หลายท้องถิ่น โดยเฉพาะเขตเมือง มีอาคารสูงอาคารคอนโดเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามสภาพของมันอะ ปรากฏว่าซื้อขึ้นมาโดนหน่วยตรวจสอบบอกซื้อทำไม เอาสถิติมาดูดิไฟไหม้กี่ครั้ง อ้าวไม่เห็นมีการใช้งานเลยไม่จำเป็นไม่คุ้มค่าเรียกเงินคืน <laughs> คันละสามสิบล้านซื้อไปแล้วเอาสามสิบล้านที่ไหนมาคืนอย่างเงี้ยมีเยอะเลยนะฮะ ทำให้ท้องถิ่นก็ไม่กล้าที่จะลุยแต่คำถามก็คือตกลงภัยพิบัติเนี่ย หลักคิดมันคืออะไร เตรียมพร้อม ถ้ามันเกิดจริงปุ๊บเครื่องมือต้องพร้อมใช่ไหมดีกว่านั้นอีกก็คือมีเครื่องมือพร้อมแต่ไม่ได้ใช้งานมันโอ้วิเศษไม่เกิดอะไรรุนแรง แต่มันจะแย่มากก็คือไม่มีเครื่องมือแต่มันต้องใช้อะ <laughs> เพราะอุปสรรคมันทำให้หาอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ อันนี้อาคารสูง ท้องถิ่นที่อยู่แถบทะเลนะ ภัยทางทะเลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะซื้อเรือ เขาเรียกอะไรนะสปีดโบ๊ทอะ ไม่ได้นะครับ ต้องขออนุมัติพิเศษ ท้องถิ่นที่อยู่ติดทะเลทั้งหลายนี่เขาบ่นเลยบอกเอ้ยระบบระบบมันไม่ให้แล้วทำยังไงอะเรือล่มภูเก็ตกระบี่นี่มีข่าวอยู่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะปรากฏว่าท้องถิ่นได้แต่ดู แล้วถามว่าปภขยับออกไหมมันก็ไม่เร็วท้ายที่สุดก็ต้องพึ่งภาคประชาสังคมภาคเอกชนอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่มันทำให้กลไกของรัฐเนี่ยมันมันอ่อนเปลี้ยเสียขาไปอันเนี้ยนะครับสุดท้ายผมว่าน่าสนใจอุปสรรคคอขวดเรื่องเรื่องการเงินการคลังก็เป็นประเด็นที่ทำให้ท้องถิ่น กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หนึ่งถ้าท้องถิ่นจะลงทุนกับระบบป้องกันภัย เตือนภัยล่วงหน้าที่มันยังไม่เกิดถูกท้วงทันทีเลย เขาไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้เขาบอกได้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 ลงทุนไป แต่ลงทุนไปอ่ะคุ้มป่ะ มันจะเกิดเหตุกี่ครั้ง บางทีหลักคิดเรื่องความคุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์กับภัยพิบัติมันแลกกันไม่ได้นะผมคิดอย่างนั้นนะ ถึงว่าส่วนตัวจะเป็นนักการคลังก็เถอะแต่เราก็มองว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องลงทุนเนี่ยเพื่อลด เขาเรียก zero accident zero การเสียชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันจำเป็นต้องลงทุน แม้ว่าลงทุนไปแล้วจะไม่ได้ใช้ ยังดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่ไม่มีของ ผมผมมองงั้นเรื่องภัยพิบัตินะครับฉะนั้นหลักการตรงนี้มันสร้างเงื่อนไขทำให้ท้องถิ่นก็ไม่กล้าขยับมากนักเรื่องการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจบลงก็เลยต้องจบลงด้วยการอ่ะรอให้เกิดเกิดเหตุขึ้นก่อนเกิดเหตุปุ๊บอพยพ ซื้อถุงยังชีพ ซื้อถุงยังชีพก็ไม่ง่ายอีก สิ่งที่ท้องถิ่นเจอคอขวดมากอันนี้อาจจะบ่นแทนท้องถิ่นนะ มักจะถูกกล่าวหาว่าไอ้ที่คุณไปซื้อถุงยังชีพนู่นนี่ ซื้อแพง เรียกเงินคืน คิดโดยหลัก common sense เลยนะ เอาเอาแค่สองวันนี้เกิดเหตุที่ภาคใต้เนี่ย หลาย สำนักข่าวเนี่ยถ่ายรูปแล้วตามซุปเปอร์มาร์เก็ตของขาดตลาด shelf ของหายหมดแล้ว คนซื้อตุน มันก็เหมือนหลัก demand supply ปกติเลยฮะ คือ demand มันเยอะในช่วงวิกฤต ของขาดตลาด แล้วเวลาท้องถิ่นไปซื้อถุงยังชีพซื้อรอล่วงหน้าไม่ได้เป็นเดือนๆเนี่ยมันก็ต้องซื้อในช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุ ถามว่าช่วงเวลานั้นมันจะไม่แพงได้ยังไง ผมเคย ขออนุญาตเคยวิสาสะกับสตงแล้วกัน แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะสตสตงก็ไล่จับท้องถิ่นเลยบอกเนี่ยเกิดภัยพิบัติแล้วเกิดภัยพิบัติแล้วเอารายการซื้อถุงยังชีพมาดูหน่อย ทำไมคุณซื้อแพงแล้วสตงยังพูดอย่างมั่นใจเลยนะ นี่พูดออกสื่อเลยนะไม่รู้โดนอะไรวะนะสตงยังพูดอย่างมั่นใจว่าเราไปเช็คราคาสินค้ารายการนี้รายการนี้รายการนี้มาแล้ว พบว่าท้องถิ่นซื้อถุงยังชีพแพง เรียกเงินคืน ผมก็ถามเขาคำเดียว เวลาที่คุณสำรวจราคา มันใช่เวลาที่เกิดเหตุน้ำท่วมมั้ย มันใช่เวลาที่ของขาดตลาดมั้ย ถ้าผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นของแพงแต่ชาวบ้านผมเดือดร้อน แล้วผมมีสตางค์งบฉุกเฉินที่ช่วยได้เท่าไหร่ผมก็ซื้อ ถูกไหม เอาชาวบ้านรอดก่อน เนี่ยแต่กติกามันเป็นอย่างเงี้ยว่าคุณซื้อแพงคุณซื้อแพง แล้ววิธีจบของสตงเวลาบอกว่าซื้อแพงนะฮะ เรียกเงินคืนหมดเลยนะ ไปเรียกคืนกับชาวบ้านป่ะคงไม่ใช่ใช่ไหม ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งทำให้ท้องถิ่นขยับค่อนข้างยากในเชิงของการ รับมือกับเหตุเหตุเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงถ้าท้องถิ่นคิดจะระดมทุนที่สเกลที่ใหญ่ขึ้น เช่นการทำระบบภัยพิบัติมันต้องลงทุนเยอะต้องสร้างระบบเตือนเตือนภัยระบบการการ เขื่อนกันน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ต้องลงทุนหมดเลย ระบบปัจจุบันยังไม่ support ในทางการเงินการคลังยังไม่ support มากนักนะฮะ ท้องถิ่นใหญ่ๆโชคดีหน่อยพอจะมีงบประมาณมีเงินเก็บเงินสะสมระดม ลงทุนได้ ท้องถิ่นขนาดเล็กไม่ต้องพูดถึงระบบไม่เอื้ออะไรเลย ถ้าจะต้องกู้มาเพื่อลงทุนในระบบภัยพิบัติ ต้องบอกกันนะไม่ง่าย วันนี้กติกาเรื่องการก่อหนี้ของท้องถิ่นเนี่ยพูดอยู่ สามสี่ อย่างคือพัฒนาเศรษฐกิจ เป็นโครงการที่สร้างรายได้ คุณภาพชีวิตไม่รู้ภัยพิบัติเข้าหรือเปล่า แต่ตรงนี้เป็นอุปสรรคที่ทำให้การระดมทรัพยากรเพื่อเอามาใช้สำหรับ ลงทุนสร้างระบบการป้องกันต่างๆมีข้อจำกัดพอสมควร ระดมทุนจากเอกชนประชาชนทั่วไป crowdfunding ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก หนึ่ง ระดมทุนปุ๊บเหมือนองค์กรเอกชนรับเงินบริจาค เอาเข้ามาเอาไปใช้รับมือกับเหตุฉุกเฉินเลยได้ไหม ระบบท้องถิ่นนะครับ ไม่ได้นะรับบริจาคมาต้องเข้างบประมาณท้องถิ่นกันนะถือเป็นเงินรายได้อื่น พอเป็นเงินรายได้อื่นปุ๊บ จะเอาเงินมาใช้ผ่านระบบงบประมาณนะครับ หมายความว่าต้องไปตราเทศบัญญัติ ใช้ได้ในปีต่อไปนะนั่นคือเร็วสุด มันไม่เหมือนองค์กรเอกชนรับบริจาคปุ๊บ วัตถุประสงค์ชัดเจนเอาไปใช้รับมือได้เลย ระบบมันไม่คล่อง ฉะนั้นผมว่านี่คือโจทย์ที่เป็นคอขวดทำให้ท้องถิ่น เจอปัญหาอยู่นะครับรวมไปถึงถ้าเขาอยากจะอุดหนุนกลับมาที่ภาคประชาสังคมเพราะแก้ปัญหาได้เร็วกว่าเฮ้ยระเบียบจัดซื้อจัดจ้างราชการติดขัดไว้ อุดหนุนประชาสังคมไปเลยได้ไหมทั้งก้อน แล้วใช้ตรงนั้นแหละความยืดหยุ่นเพื่อไปซื้ออะไรก็ตามฉุกเฉินเนี่ยรับมือไปก่อน ไม่ได้ง่ายนะ องค์กรประชาสังคมเขาต้องดูนะจดทะเบียนถูกต้องไหมต้องตรวจกันนะ มีการรับรองนะมีการยืนยันนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันต้องเป็นประชาสังคมในพื้นที่ด้วยนะคนข้างนอกไปนี่ติดขัดเลยนะ อุดหนุนไม่ได้อุดหนุนไม่คล่องอ่ะอันนี้คืออุปสรรคที่สำคัญในแง่การเงินการคลังอยากจะซื้อประกันภัยพิบัติให้กับชาวบ้าน เพราะการเยียวยาหลังละ ห้าพัน ไม่พอหรอก จะช่วยมากกว่านั้นได้ไหมด้วยการซื้อประกันเอกชนระบบไม่เปิดให้ท้องถิ่นซื้อประกันนะครับ นี่ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะเราจะแก้ยังไงถ้าจะมองในเชิงโครงสร้างใหญ่ผมเสนออย่างนี้ครับ ฉีกแนวเลยฮะ เปลี่ยนโครงสร้าง ราชการ จะแรงไปไหมถ้าบอก ไม่อยากเอากรมแล้ว ผมไม่ใช้คำว่ายุบทิ้งนะเดี๋ยวเขาจะ กล่าวหาว่าผมพูดรุนแรงไม่เอากรมแล้วเพราะโครงสร้างการสั่งการแนวดิ่งผมดูแล้วไม่ค่อย work ยอมรับได้กรณีเดียวถ้าเป็น national disaster แต่ถ้าเป็น disaster ที่เราเห็นทั่วๆไปมันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้อง single command ขนาดนั้นมันจบในพื้นที่ได้ฉะนั้นถามว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องมีกรม ทำไมจำเป็นจะต้องมีกรมผมพูดแค่นี้